สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้บ้านนอกบ้านนาชาแนลพาเพื่อนๆมาเก็บเห็ดนะคะ มาลุ้นมาหมานกันนะคะ ว่าจะได้หรือไม่ได้นะคะ มาค่ะ
เพื่อนๆเห็นอะไรบ่นั่น นั่นค่ะ โอ้ยออกแล้วออกแล้วค่ะ นี่นี่เอ้ยเพื่อนๆจ๋า นี่ค่ะ หนึ่งสองสาม น่าจะไม่ตัดขานะคะ เดี๋ยวไปตัดที่บ้านค่ะ เราไม่มีเวลาเยอะค่ะ โอ้โห นี่ค่ะ ส่องดีๆส่องดีๆค่ะ นี่นี่นี่ เห็นบ่คะ โอ้ my god ไหนตรงไหนแฮมตรงไหนอีกคะ ส่องส่อง นี่ค่ะ เพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะเพื่อนๆ ส่องส่อง แอบออกนะคะเพื่อนๆดู โอ้ยน้ำไม่ได้มา นี่ค่ะ กำลังจะหมดที่มีเลย นี่ค่ะเพื่อนๆมาแล้วมาแล้วนี่ค่ะ หนึ่ง โอ้ยเสียงนะก็ไม่ค่อยจะมีแล้วค่ะสองค่ะนี่ สองสอง ตั้งจุ่มปุ่มโอ้ยดอกนั้น ดอกนี้กระทากินค่ะอุ้ยนู่นนู่นนู่น เห็นปะคะเพื่อน นี่ดอกค่ะนี่ แต่ว่าคนแทะ นี่ค่ะ ดอกดอกดอกโอ้ยมันออกแล้วค่ะ โอ้ยบ่มีเวลาไปเก็บนะคะเพื่อนๆขา โอ้ยนี่ดอกนี่ดอกนี่ค่ะ มันทับอยู่ นี่ค่ะ กำลังออกตะมุตะมิเลยค่ะเพื่อนๆนู่นเห็นไหมคะ นี่ ไปค่ะส่อง นั่นค่ะเพื่อนๆ ออกริมตลิ่งเลย โอ้ย ทำไงเอา นี่ ฮัด นู่นเห็นไหมคะ นี่ค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ โอ้ยดอกนี้เสีย เขาไปแล้ว โอ้ยนี่ค่ะเพื่อนๆเห็ดผึ้งเห็ดผึ้งน้อยนะคะนี่ มาขึ้นนี่ดอกนึง ส่องๆค่ะ โอ้ยเพื่อนๆดูมาช้า มันบานไปหมดแล้ว โอ้ย มาช้าค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มีรอยคนเก็บไปแล้วด้วยน่าเห็น เมื่อกี้ เดี๋ยวดูก่อนค่ะ โอ้ยังมีตะมิอยู่ค่ะนี่ เขาเหลือไว้ให้อยู่ ดูค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวนะเอามีดก่อน ดอกนั้นก็น่าจะดีอยู่ค่ะแต่ว่ามันจะดีไม่เยอะ เนาะ เอามีดไว้ไหนอะนี่ กำลังเอามีดไปหายเนี่ยบอกกา โอ้ยเนาะ นี่ค่ะเพื่อน โอ้ย ฝนก็ตกค่ะเพื่อนค่ะถ่ายไม่ได้เด้อค่ะ ดูค่ะ นี่ฝนตกเต็มป่าเลยแล้วนาก็เปียกหมดแล้วค่ะนี่ ทำมีดหายอีกต่างหากค่ะเพื่อนๆค่ะ นะคะแต่น่าเห็นอยู่ค่ะแต่ว่าถือกล้องไม่ได้นู่นค่ะน่าเห็นอยู่ ฝนมันตกค่ะเพื่อนๆค่ะ ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ เดี๋ยวนะ โอ้ยเดี๋ยวกล้องเปียกค่ะนั่นนั่นนั่นเห็นยังคะ นี่ โอ้ยทำไม่มีดก็หายค่ะเพื่อนๆค่ะโอ้ยโอ้ยแมงอีจู้กินหมดแล้วค่ะดู จู้สมบูรณ์เลย เดี๋ยวจะหัวไว้ให้ นะคะ น่าเห็นอยู่ตรงไหนดอกนึงก็ไม่รู้ค่ะนู่นค่ะนู่น ไกลๆลิบๆนู่นค่ะเห็นมองกัน ถ่ายไม่ได้นะคะเพื่อนๆค่ะขออนุญาตจบไปแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวมาสรุปผลงานกันที่บ้านเด้อค่ะ นี่ค่ะ เพื่อนค่ะ โอ้ย เปียกหมดแล้วค่ะเพื่อนๆดูกระถางไอ้ที่ได้ตรงนี้2 ดอกนะคะ ดอกก่อนฝนมันตกค่ะเพื่อนมันก็จะเห็นหมงดีค่ะ ป้าดเห็ดนาแหล่นี่ค่ะมอกตังดิงามงาม ส่องไม่ได้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะฝนตก นี่ค่ะ โอ้ยทำมีดหายค่ะว่าจะตัดขาไม่ได้ตัดแล้ว เห็นนะคะน่าส่องดู ฝนตกอย่างเงี้ยมันจะเห็นดีค่ะเพื่อนๆค่ะนู่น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 แล้วตะกร้าก็เต็มแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะทำไงอ่ะ เห็นนะคะ โอ้ยเดี๋ยวนะเอามือเอาถุงมาเดี๋ยวนะหาถุงก่อน โอ้ย มัน กระทากกินเอ้ยแมงอีจู้ค่ะกินเหลือครึ่งดอก โอ้ย เดี๋ยวนะหาถุงก่อน นี่ค่ะเพื่อนๆถุงไม้ถุงมือก็ใส่ไม่ได้มันเปียกค่ะ เดี๋ยวใส่ถุง นู่นค่ะเต็มตะกร้าแล้ว เดี๋ยวหาถุงนะคะ เก็บใส่ถุงแล้วไปตัดขาที่บ้านค่ะทำมีดหายนี่ค่ะเพื่อน ดู เอ้ยแมงจู้แทะเหลือเท่านี้แล้วค่ะ ใส่ตะกร้าซ้อนถุงนะคะ นี่ค่ะ ก็นายเห็นตรงนั้นอีกดอกนึง นี่ค่ะที่นี่เลย นี่ค่ะ นั่นดอกค่ะ มาที่มันเคยออกนะคะมันจะออกแล้วค่ะนี่ดู ส่องดีๆค่ะ นี่ กำลังติ้มอีกนี่ค่ะ นี่ค่ะ สองดอก มีดก็ไม่มีโอ้นั่น ขี้ดากขี้ดินฝนตกค่ะนู่นอีกดอกค่ะ โอ้ยอันนี้ แมงจู้แทะค่ะ เหลือเท่านั้นละ ส่องค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ มันยังไม่มืด แต่ว่านาก็เปียกซุกเลยค่ะ เสื้อกันฝนมีก็อยู่ในรถเนาะค่ะ โอ้เอาออกไม่ได้ โอ้ยมีเวลานะคะเพื่อนๆขานี่ ส่องทุกกระเบียดนิ้วเลย รีบค่ะ นี่ค่ะสองดอก สามดอกแล้วค่ะนี่ สามสี่ดอกค่ะนู่น นี่ค่ะ เห็นปะ สี่ดอก แต่ว่าสามดอกนะคะ เก็บโอ้ยกระทาก็เกาะ ออกไป เดี๋ยวเอาไปบ้านด้วยนะ ฝนตกกระทาก็เยอะค่ะ มันก็ไม่ยอมออกนะคะโอ้ยมีดเนาะมีด เอามีดไปหายจ่อย ไปค่ะดูค่ะตรงนี้มันเคยออกนงเห็นแล้วค่ะ ดูค่ะ หนึ่งสองสามค่ะ สี่ดอกแต่อันนั้นมันเป็นนู่น นี่ค่ะเห็นไหมคะ นี่ค่ะ นี่ นี่ นี่ค่ะ อีกดอกค่ะ โอ้ยเปียกค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เดินไปเดินมาเจออีกดอก โอ้ย เก็บม่วนค่ะเพื่อนค่ะ โอ้ย โน่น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  จะแล่นะ เดินบ่หันนะนั่น เดินไป เดินผ่านมาแล้วเมื่อกี้ บ่ค่ะ นี่ โอ้ย เห็ดออกแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ บ่มีเวลาไปเก็บ โอ้ย มัวทำงานเนาะ นี่ค่ะ โอ้ย เดินไปเดินมาก็เจอนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ อย่างงาม ส่อง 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 นี่ค่ะ สองดอก สามดอกนี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เห็นแต่หัว นี่ค่ะเพื่อนๆ โอ้ย ผึ้งค่ะ โอ้ย หน้าดำมาก อื้อหือ มันแน่น เอ๊ะ หน้าดำหักค่ะอันนี้ อันนี้ อุ้ย อันนี้แมงอันนี้กิน เฮ้ย โอ้ย อันนี้ทำหักค่ะเพื่อนๆ ปิดลูกก่อน นี่ดอกค่ะ โอ้ หัก แวะเข้ามาดูมันก็ออกจริงๆ นะคะ โอ้ย ฝนตกค่ะ ป๊าด เพื่อนๆ ดู ทำไมมาช้าคะ ดู แก่ไปแล้ว นู่นค่ะ สาม สี่ ห้าดอก โห แต่ว่าดอกนี้เดี๋ยวนะ จะเล็งดอกนี้ โอ้ ดอกนี้ยังค่ะ โห เสียดายนะคะ นั่น ดูเพื่อนๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่ค่ะ แต่ดอกนี้น่าจะดีค่ะ นี่ โอ้โหเพื่อนๆดู เห็ดยักษ์ค่ะ ดูค่ะเพื่อนๆเห็ดดอกใหญ่มาก โอ้มันบานค่ะ ดู มาเป็นเชื้อค่ะ โอ้โห ไม่มามีใครเห็นค่ะดู เดี๋ยวนาเอาไอ้ที่มันพอกินได้ไปนะคะเพราะว่า เอาต้นมันค่ะ มันก็เป็นหนอนก็ไม่เอาค่ะนาจะเอาต้นมันนะคะมันดีเปล่า ลองแกะดูก่อนค่ะ โอ้ยบดีค่ะเพื่อน จะได้ดู โอ้โห ปล่อยไว้เป็นเชื้อนะ ไม่มีใครมาดูโอ้โหนาก็ 3-4 วันเนาะมาดูนี่ค่ะ เห็นปะคะ เน่าไปหมดแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ มาดีแล้ว มันเป็นเชื้ออยู่นะ เสียดายค่ะเพื่อนเสียดายมาเห็นตอนนั้น โอ้ยดอกมะเลยเลยค่ะนี่ค่ะ โอ้ย เป็นผึ้งหัวแดงเห็ดผึ้ง อันนี้เขานะคะนี่ค่ะ อย่างหัวแดงนะคะ เขาเรียกเห็ดผึ้งอะไรนะเห็ดผึ้งหลวงนะคะนี่ เลอะเลย โอ้ยขนเอ้ยขนมาเพิ่งเคยเจอ ค่ะเพื่อนคะนาห้องขอจบคลิปไปแค่นี้ก่อนนะคะนี่ค่ะ โอ้ยฝนตกเปียกก็เปียกค่ะเพื่อนๆแต่ก็ได้เห็ดอยู่นะคะเต็มถุงเต็มถังเลยค่ะ แต่ไปอีกก็คงจะได้อีกนะคะค่ะแต่ว่ามันจะมืดแล้วค่ะนาก็จะกลับบ้านแล้วด้วยค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะมาจบด้วยภาพบรรยากาศป่าเนี่ยนะคะฝากบ้านนอกบ้านนาชาแนลนะคะฝากเป็นกำลังใจให้นาเด้อจ้ะเพื่อการทำคลิปต่อไปนะคะหนาวแล้วค่ะนี่สั่นแล้ว <laughs> เปียกซกเลยค่ะ <laughs> เจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆค่ะ ว่าจะพาไปดูไปชมอะไรอีกเนาะค่ะ คลิปนี้วันนี้ ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเด้อจ้ะ เจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆค่ะโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีจ้านี่ค่ะเพื่อนๆค่ะน้องค่ะเดี๋ยวจะไปตัดขาเห็ดอีกค่ะ
สรุปผลงานนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะ หลังจากที่เราตัดเห็ดขาแล้วก็ทำความสะอาดแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะก็ได้เยอะอยู่นะคะนี่ค่ะน่าจะนึ่งนะคะแล้วก็ตีฟิตจะเอาไปฝาก คุณตาที่เมืองไทยนะคะนี่ค่ะ สวยๆสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆค่ะสมใจอยากค่ะ <laughs> ได้เก็บเห็ดแล้วนะคะได้เก็บเห็ดผึ้งหวานเดนมาร์กแล้วค่ะ <laughs> ดอกใหญ่ๆโตๆอ่อนๆที่แก่ก็แก่ที่ไม่แก่ก็ยังมีนะคะโอ้ยกำลังออกเลยค่ะเสียดายไม่มีเวลาไปเก็บนะคะเยอะมากเลยค่ะเพื่อนค่ะ เก็บเห็ดตากฝนค่ะ <laughs> สมใจค่ะเยอะค่ะนึ่งอร่อยค่ะ ทำ อะไรได้หลายเมนูเด้อค่ะเพื่อนๆค่ะเห็ดผึ้งหวานค่ะนี่ค่ะเห็ดผึ้งหวานเดนมาร์กเด้อจ้า